วันนี้วันที่ 16 ธันวาคมนะครับเนาะกะน้องอุ๋งอิ๋งพ่อโจวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่นะครับกะ จะได้ไปทำการแสดงอยู่ที่วัดคาชันโล่งนะครับเนาะ ตำบลลุมปุกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้นะครับนะนี่คือคิวงานเพิ่นนะครับ วันที่ 16 ธันวาคม เจอกันที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ตามรูปที่ขึ้นให้เลยนะครับ กะเมื่อคืนนี้นะครับเนาะอยู่ที่บ้านแข นะครับอำเภอพิธีเคาะอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษกะอาญาคือเก่าครับพี่น้องแล้วก็โอ้โห การ ทำงานของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็พ่อโจนี่ ลุยงานขนาดนะครับตั้งแต่เช้าเลยเมื่อวานเดินทางตั้งแต่เช้าเลย จากบุรีรัมย์ไป ที่กรุงเทพนะครับ เพื่อที่จะไปอัดรายการ หมอลำไอดอลโชว์ที่เวิร์กพอยต์นะครับอัดรายการเสร็จกะประมาณ6 โมงแลงนะครับ ก็ เดินทางกลับมาที่ ศรีสะเกษเพื่อที่จะ ลุยงานต่อกลับมาฮอดงานกับประมาณ4 ทุ่มกว่าเนาะพี่น้องโอ้โหมาถึงกับบ่ได้พักผ่อนหน้ากะหน้าตาที่น้องแต่งไว้ก็คือหน้าตาที่แต่งมาจากเวิร์กพอยต์นั่นแหละนะครับกะเป็นนี่ดีเดิมเลยก็เพียงเปลี่ยนแต่ชุดแค่นั้นเองนะครับกลับมาฮอด หลังเวทีก็เตรียมขึ้นเวทีลุยงานต่อเลยนะครับก็แทบไม่ได้ บอกยังไงคือบ่ได้พักผ่อนเลยแหละครับบ่แม่นแทบละไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับก็ลุยงานเต็มที่เนาะก็ถือว่า ช่วงที่น้องเดินทางไปเข้ากรุงเทพนี่ก็มื้อวานนี่ก็น้องก็ไอนะไอเนี่ยก็ตรงนี้ก็ เป็นนำการเดินทางแน่นำการได้พักผ่อนนำแน่เนาะก็ ขอให้อีหล่าหายไวๆมามื้อนี้นะครับบ่าวชลจะพาไป จะมาพูดถึงเรื่องบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่บ่าวชลบ่ได้เว้าถึงดนแล้วก็คือ การสร้างบ้านเนาะสร้างบ้านไปฮอดไสแล้วอิหยังประมาณนี้ก็ตอนนี้นะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ภายนอกก็ เหลือบ่เยอะหรอกครับก็เหลือระบบไฟนะครับทั้งภายนอกภายในเหลือระบบไฟ ของศรีสะเกษช่างบ้านนี่เพิ่นสิเหลือระบบไฟ เหลือสุขภัณฑ์ต่างๆเนาะครับภายในบ้านแล้วก็ การ เก็บรายละเอียดนะครับก็สิเหลืออยู่ประมาณนั้นนะครับจะเหลือไม่เยอะนะครับ แต่งานที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นงานของ built-in นะครับที่พ่อเอกเพิ่นรับมาเพิ่นให้มา ทำตกแต่งพวกเฮ็ดตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของหยังต่างๆที่ ทีมงานเก่าของพ่อเอกนั่นแหละเพิ่นมารับงานตรงนี้นะครับก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างการทำอยู่นะครับ ส่วนสิเฮ็ดแล้วตอนใดตรงนี้ก็ ไม่สามารถรู้ได้นะครับก็ถือว่างานไปเรื่อยๆนะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เร่งไอ้อิหยังก็เอาง่ายๆคือว่าเอาให้สวยงามที่สุดให้ดีที่สุดนะครับเพิ่นจังสิเอามาอันนี้ให้จังมาติดตั้งให้เนาะ แล้วก็ไปดูที่หลังบ้าน หลังบ้านนี่ล่ะก็ตอนนี้ก็ เพิ่นก็ถมดินนะครับถมดินเมื่อวานนี่ก็ได้ยินว่าได้เท่าใด70รถบ่หรือเท่าใดนะครับก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แดดส่องหน้า กะถมดินออกแล้วก็จะย้ายคอกวัว ตรงที่เป็นสระน้ำที่อยู่หลังบ้านตรงไฮ่นาน่ะนะครับเนาะก็จะเอาดินไปถมเพื่อที่จะย้ายคอกวัว ย้ายคอกแบ้ ย้ายทุกสิ่งทุกอย่างไปไว้ตรงนั้นก่อนนะครับ แล้วก็ตรงหลังบ้านตรงเลื่อยคอกวัวไปเลื่อยคอกวัวคอกแบ้ไปก็จะเอาดินไปถมเพื่อให้พื้นที่เสมอกันกับพื้นที่บ้านนะครับ พื้นที่บ้านเสมอกันแล้วเพิ่นก็จะ เฮ็ดล้อรอบขอบ เรารั้วรอบขอบชิดเพื่อที่จะ เป็นสัดส่วนนะครับ ส่วนด้านหลังที่เพิ่นถมนี่ก็ได้ยินแว่วๆว่าจะทำอาจจะเอา อิหยังก็ เอาเป็นศาลาหรือหยังจังซี่นะศาลาเล็กๆเอาไว้มาว่าไว้นั่งเล่นนอนเล่นคล้ายๆกันกับ ด้านหน้าบ้านที่เป็นสิเป็นซุ้มเป็นซุ้มนั่นแหละครับ แต่ว่าอาจจะเป็นศาลาที่มั่นคงนะครับ อาจจะประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ก็รอมึงอีกที่นึงว่าจะ เป็นลักษณะไหนกะ เพื่อที่จะเอาไว้รองรับFC แฟนคลับบ้าง รองรับ ทีมงานนะครับที่ไปแสดงอยู่ที่ พื้นที่ต่างๆแถวๆศรีสะเกษนั่นแหละหรืออาจจะไปอยู่แถวๆบ้านเพิ่นก็สิได้ไปพักผ่อนอยู่บ้านอีหลาน้อยเนาะครับเนาะตรงนี้ก็ถ้าเมืองกันครับ แต่ว่าบ่าวชลไปเมืองแล้วค่อนข้างที่จะกว้างนะกว้างมากก็ขยับออกไปฝั่งละ น่าจะประมาณ20 เมตร 20 เมตรนี่ก็ กว้างเติบอยู่ได้พี่น้อง แล้วก็ความยาวก็ตั้งแต่ด้านข้างทางตะเวนออกเนาะจนฮอดตะเวนตกแถวห้องน้ำ คือความยาวประมาณนั้นนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมพาไปเมือง ว่า ไปฮอดไซแล้วนะครับเนาะไปฮอดไซแล้วเมื่อวานนี้ ไปเมือง คลิป เมื่อวานนี่ก็โอ้โห ถมกันดินไงง่องเลยนะครับ การนี้ล่ะก็คือเป็นการ อันนี้ ปรับปรุงพื้นที่ให้กว้างขวางขึ้นแล้วก็ นี่คือน้ำพักน้ำแรงของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ ขอบคุณคลิป บุญแอลแล้วแต่สิเฮ็ดเด้อครับเด้อนะครับเพิ่นก็มาอัปเดตให้มึง ตรงหนองสาตรงนี้นะครับ เพิ่นน่าจะสูบน้ำออกนะครับ น่าจะสูบน้ำออกแล้วเอาดินไปถมนะครับ หรืออาจจะถมด้านข้างตรงนี้ก็ทำเมืองกันนี่นะครับเนาะ นะครับ
ถือว่าหลายเติบอยู่นะครับ แต่ที่ถมถิ่มได้กันเสียดายอยู่ก็เลยคิดว่าจะทำการ สูบน้ำออกนะครับ แต่ก็จับปลามาปนนะครับก็ถือว่าหลายเติบอยู่นะครับ กสิถมถิ่มด้วยก็เสียดายอยู่ก็เลยคิดว่าจะทำการสูบน้ำออกนะครับ แล้วก็จับปลามาปน
โล่งๆมันก็สิสมสาเนาะครับแต่ว่าก่อนจะถมก็จะสูบน้ำออกแล้วก็จับปลาจับปูจับปลาก่อน
กับผักกระเดาเนาะครับผม เสียบนะครับ ในอีกไม่นานจะทำการ
นะครับอาจจะไปปล่อยอยู่ข้างบ้านนั่นแหละ
ถมตรงนี้นะครับ ส่วนต้นไม้นี่ครับ
นะครับ
ต้นไม้ก็แต่ผมยังเป็นบ่าวอยู่ ผมเป็นบ่าวก็เห็นใหญ่สำนีเลยนะครับต้นไม้นี่ ต้นไม้นี่มีนกขุมลีอาศัยอยู่แล้วก็มี
ส่วน พื้นที่หลังบ้านนะครับพื้นที่หลังบ้านก็ถมไปได้หลายเติบแล้วนะครับไปได้หลายเติบแล้วเดี๋ยวผมหาคลิปก่อน <laughs>
มาแล้วครับ ไว้พูดโพ้นทั้ง
ตัวนี้เป็นคลิปเมื่อวานนี่เด้อครับเด้อเป็นคลิปเมื่อวาน
ไกลๆนะครับเดี๋ยวกล้วยลุมตรงนี้ครับนะครับ
คลิปเมื่อวานนี่เพิ่นกะ
ครับผมตอนนี้ผมเกาะติดสถานการณ์นะครับ เป็นสถานการณ์สดๆที่
<laughs> เริ่มจะถมเริ่มจะเอาดินลงมาแล้วก็เริ่มจะถมแล้วนะครับแล้วก็มีรถเกตรถไถไปเกตไปอันนี้ให้มันเรียบนะครับแล้วก็ ตอนที่รถไถไปเกตไปอันนี้ให้มันเรียบก็เป็นการเหยียบดินให้แน่นลงน้ำนะครับเนาะ ก็ ถ้าถมที่เดียวให้มันสูงเลยแหละไปเกตให้มันเรียบนี่ดินจะไม่ค่อยจะแน่น คือเฮ็ดจังซี่ดีแล้วเพราะว่ารถ เอาหยังก็เอาดินไปลงรถนึงก็ไปเกตนะเกตแล้วก็เหยียบแล่นไปเรื่อยนะครับมันก็จะแน่นแต่มันก็สิเพิ่มจำนวนรถเพิ่มขึ้นเพราะว่าหยังเพราะว่าดินก็จะเพิ่มขึ้นด้วยแต่ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือมันก็จะแน่นนะครับดินก็จะแน่นเวลาก่อสร้างอะไรลงไปมันจะไม่ทรุดไม่แตกไม่ร้าวนะครับเนาะก็ถือว่า เป็นการทำงานที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ สถานการณ์มื้อนี้อีหลาน้อยก็น่าจะกลับไปนอนที่บ้านนะครับก็น่าจะกลับไปนอนที่บ้านแล้วก็ช่วงบ่ายๆน่าจะกลับไปจะไปที่บุรีรัมย์ศรีสะเกษห่างจากบุรีรัมย์นี่ก็ประมาณถ้าวัดขาชันโลง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นี่ก็น่าจะประมาณ100กว่าหรือ200กิโลประมาณนี้นะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่าบุรีรัมย์กับสุรินทร์นี่ห่างกันประมาณ50กว่าโล50กว่าโลละบาดนี้จากบุรีรัมย์ ไปขาชันโลงเนี่ยเพราะว่าเป็นอย่างผมจะบอกอย่างสั้นเพราะว่าบ้านผมอยู่ตรงนั้นใกล้ๆกับขาชันโลงบ้านผมอยู่อำเภอเมืองคือกันแต่ว่าอยู่ตำบลสะแกโพรงนะครับก็เป็นทางเข้าวัดขาชันโลงนั่นแหละเข้าไปมันสิเข้าไปประมาณจักประมาณ10กว่าโลนะครับจะถึงวัดขาชันโลงนะครับก็จะห่างจากอันนี้ประมาณ20โลแล้วกันก็เอาจากสุรินทร์ห่างจากงานนี่ก็ประมาณ70โลเนาะนะครับจากสุรินทร์ไปศรีสะเกษนี่ก็ประมาณ น่าจะประมาณ100โลหรืออาจจะไม่ถึงก็ประมาณนี้ก็ประมาณจักคร่าวๆก็ประมาณ100กว่ากิโลนะพี่น้องก็ถือว่าเดินทางไม่ไกลมากวันนี้ก็ถือว่า เส้นทางมันก็ ขยายเพิ่มขึ้นแล้วเส้นทางดีกว่าแต่เก่าหลายซุมื้อนี่ก็เดินทางสะดวกขึ้นนะครับสำหรับเส้นทางจากบ้านน้องอุ๋งอิ๋งไปที่วัดขาชันโลงวันนี้นะครับเนาะก็ขอให้พี่น้องนะครับมื้อนี้เป็นวันดีของหลายๆคนเป็นวันที่ ทุกคน มีความหวังก็คือวันที่16ธันวาคมก็ขอให้ทุกคนโชคหมานนะครับเฮงๆร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับคลิปนี้บ่าวชลลาพี่และน้องไปก่อนสวัสดีครับ